badminton เยอรมัน Open นะครับ ก็เป็น แมตช์สำคัญของฝ่ายหญิงเดี่ยวของไทยนะครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ตอนนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 1 มีนาคมเป็นวันสำคัญก็คือเป็นรอบ quarter final หรือ 8 คนสุดท้ายนะครับ ซึ่งตอนนี้ 8 คนสุดท้ายที่หลุดเข้าไปนะครับ ประเทศไทยมีหลุดเข้าไปเล่น 2 คนคือน้องเมย์จะเจอกับ ทางด้าน เวียดนามนะครับ ซึ่ง จากสถิติที่ผ่านมาเรา น้องเมย์ชนะมา 1 ครั้งนะครับเคยเจอกันมา 1 ครั้งน้องเมย์ชนะมา 1 ครั้ง แบบนี้มีความหมายอะไรกับน้องเมย์ก็คือน้องเมย์ตอนนี้กำลัง คือได้ไปโอลิมปิกอยู่แล้ว 100% แต่ การที่น้องเมย์จะเข้าไป เล่นโอลิมปิกในฐานะมือ top 8 คือเป็น seed เป็น main หลักที่แบบจะไม่ต้องเจอตัว top ในรอบ 16 คนสุดท้ายอะไรเงี้ยในโอลิมปิกอ่ะคือน้องเมย์จะต้องติด1 ใน 10 ซึ่งตอนนี้ น้องเมย์อยู่ที่ 10 11ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 11 ซึ่งยังตามอยู่ประมาณ 5,000 คะแนน ซึ่งน้องเมย์รัชนกก็อย่างแน่ชัดว่าพยายามที่จะ กลับเข้าไปใน top 8 ให้ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าหลังดูจาก การที่น้องเมย์ประกาศว่าในรายการยุโรป 5 รายการเนี้ยน้องเมย์จะลงหมดทุกรายการนั่นก็แปลว่าชัดเจนว่าน้องเมย์มีเป้าหมายคือจะเข้าไปเล่น top 8 จะไปอยู่ใน top 8 ของโอลิมปิกให้ได้ เพื่อที่จะเป็นมือวาง จะได้แบบมีเส้นทางที่จะเข้าไป top 8 ได้ง่าย แล้วก็ ถ้าทำผลงานดีๆ ก็อาจจะเข้าไป semi-final ในโอลิมปิกได้อย่างเงี้ยครับก็เป้าหมายก็ชัดเจน น้องเมย์ก็จะเจอกับ เวียดนาม ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แต่ว่าเวลาแข่งก็คือดึกดื่น <laughs> เที่ยงคืนครึ่ง นับไปก็อาจจะ late นิดนึงครับ ก็น่าจะ นู่นแหละครับ เกือบตีหนึ่ง ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับของสาวไทยที่เป็นหญิงเดี่ยวคือน้องเมย์สุภัทราเกตทองนะครับ หรือเมย์ซ้ายของเรานั่นเองนะครับ น้องเมย์ซ้ายตอนนี้คืออันดับโอลิมปิกอะอยู่ที่อันดับที่ 15 ก็คือสามารถ qualify เป็นโอลิมปิกอันดับที่ 2 ของคนไทยคือการที่จะไปโอลิมปิกได้ต้อง มีคะแนนอยู่ top 16 ทั้งสองคนถึงจะยอมให้ประเทศนั้นส่งได้ 2 คน ซึ่งน้องเมย์อยู่ที่ 15 ตอนนี้ ถ้าสมมุติว่า น้องเมย์ชนะคืนนี้ก็จะ เหมือนกับเป็นการการันตีไกลๆหรือว่ามีความปลอดภัยสูงในการที่จะ คว้าตั๋วโอลิมปิก เป็นคนที่ 2 ในการไปแข่งขันโอลิมปิกปารีสที่จะเกิดขึ้นใน หลังกลางปีนี้นะครับที่ปารีสนะครับ ซึ่งน้องเมย์เจอคู่ปรับที่เป็นคิมกาอึนนะครับ คิมกาอึนคนนี้สำคัญยังไง คิมกาอึนคนนี้นะครับสำคัญคือ เป็น คนที่อยู่อันดับ 10ณตอนนี้ 11 หรือ 10 ตอนนี้ประมาณ 10 หรือ 11 วะประมาณ 9 หรือ 10 นี่แหละ ก็คือ เป็นคนที่ได้ไปโอลิมปิกคนที่ 2 ของเกาหลีใต้นะครับ คนแรกที่ได้ไปก็คงหนีไม่พ้นอันเซยองได้ไปชัวร์อยู่แล้วนะครับ อันเซยองได้ไปชัวร์ในฐานะมือหนึ่งของโลก แล้วก็คะแนนโอลิมปิกอยู่อันดับหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็คนที่ 2 คือได้ไปคือคิมกาอึนแต่คิมกาอึนตัวนี้กำลัง โดนน้องเมย์รัชนกไล่อยู่ ถ้าสมมุติว่า น้องเมย์ซ้ายชนะคิมกาอึนเป็นผลดีกับประเทศไทยมากครับหนึ่งเลยคิมกาอึนจะไม่มีคะแนนบวกใน การสะสม ranking โอลิมปิก นะครับ อันที่ 2 ตัวน้องเมย์สุภัทธิดาเกตุทองหรือเมย์ซ้าย ก็จะได้คะแนนเพิ่มในการ ไปโอลิมปิกก็คือคะแนนก็จะทิ้งห่าง คนที่คะแนนอยู่ที่ 16 กับที่ 17 คือ ของจีนนะครับ จางม่านวี่นะครับ จางม่านวี่จำชื่อไม่ได้อะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือ นากาอุระ นะครับ ซึ่งสองคนนี้กำลังไล่เบียดน้องเมย์ซ้ายอยู่ถ้าน้องเมย์สามารถเข้ารอบ semi-final ในรายการนี้ได้ คะแนนก็จะบวกขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็จะไปเจอกันกับเมย์ซ้ายก็เจอกับเมย์ใหญ่นะเมย์ใหญ่กับเมย์เล็กเจอกัน ถ้าสมมติว่าผ่านเข้ารอบนี้ได้จะแบบจะดีกับไทยมากคือหนึ่งน้องเมย์ซ้าย น้องเมย์รัชนกจัดแซงคิมกาอึนเพราะว่าคิมกาอึนคนนี้คือคะแนนเหนืออยู่น้องเมย์ประมาณหลักร้อยนะครับ ส่วน น้องเมย์สุภัทธิดาคืออยู่อันดับที่ 15 ก็ได้ไปโอลิมปิก ถ้าได้คะแนนบวกมาอีกก็จะการันตี คือมีโอกาสแล้วกัน มีโอกาสมากขึ้นมากกว่า 60%ที่จะได้ไปโอลิมปิก ดังนั้นคืนนี้นะคืนวันที่ 1 ติดตามเชียร์นะครับ ไม่แน่ใจว่าถ่ายทอดใน YouTube หรือเปล่านะครับ ก็ ลองดูนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้สาวไทยในการ ทำผลงานในรายการนี้ให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่ารายการอีก 2 รายการต่อไปเป็นรายการ750 คือรายการFrench Open คือสายค่อนข้างจะโหดในการที่จะทำคะแนนก็ยากนะครับ และยิ่ง All England ก็โหดเหมือนกัน เพราะว่ามานักกีฬามาครบทุกคนที่เป็นตัวเต็งตัวท็อปมาหมด ก็เป็นเรื่องยากที่จะเก็บคะแนนในรายการนั้น ถ้ารายการนี้น้องเมย์รัชนกกับน้องเมย์ซ้ายเข้าไปเล่น semi-final ได้ แล้วก็ต้องมีไทยหนึ่งคนเข้าไปในเล่น ถ้าสมมติเราผ่านเข้าไป semi-final ครับจะไปเจอกันใน semi-final แปลว่าไทยหนึ่งคนจะเข้าไปเล่นใน final ก็ยิ่งจะเป็นผลดี นะครับ ก็โดยส่วนตัวก็อยากให้เมย์รัชนกนะครับ ก็เข้าไปถึงแชมป์ครับ ส่วน ก็เพื่อที่จะแบบเข้าไปเป็น top 8 อีกครั้งนะครับ แต่น่าเสียดายครับเมื่อคืนที่ผ่านมาน้องหมิวครับพรปวีก็เจอกับ ทางด้าน มิเชลีของแคนาดา ก็น้องหมิวฟอร์มยังไม่มาก็คือน้องหมิวอ่ะจริงๆอ่ะปีที่แล้วกลางปี หลังไม่ใช่กลางปีหลังกลางปีไปประมาณเดือนมิถุนาเดือนกรกฎาอย่างเงี้ยทำผลงานถือว่าได้ดีมากครับ มีแบบทัวร์ยุโรป ก็หลังกลางปีที่แล้วอะ ทำงานแบบถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ แต่มาเจ็บเอาช่วงปลายปีทำให้น้องหมิวอะจริงๆอะคะแนนที่แรกอะอยู่ใน ranking ที่แบบ10 ต้นๆของการคัดโอลิมปิกด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เจ็บแล้วก็แบบเจ็บปลายปี แล้วก็พอกลับมาฟอร์มก็ยังไม่กลับมา ก็ทำให้น้องโดนน้องเมย์แซง น้องเมย์สายแซงแล้วเมื่อวานก็ไปแพ้มิเชลลีอีกก็ทำให้น้องหมิวโอกาสยากนะในการที่จะคว้าตั๋วโอลิมปิก แต่ก็ให้กำลังใจน้องหมิวนะเพราะว่าก็ไม่แน่นะครับ ถ้าสมมติว่ารายการทัวร์ยุโรป2รายการหลังที่เป็นรายการ300น้องหมิวได้แชมป์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่เพราะว่าปีที่แล้วน้องหมิวก็ได้แชมป์ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นมาดริดก็เป็นรายการนี้ครับรายการที่แข่งที่ยุโรปนะครับก็เป็นกำลังใจให้สาวไทยในคืนนี้นะครับสำคัญสำคัญสำคัญกับพรุ่งนี้อีกสำคัญกว่าพรุ่งนี้อีกคือ ถ้าเข้า semi-final ได้ทั้งสองคนก็ อ่ะอย่างน้อยก็มีไทยได้เข้าชิง ก็เป็นกำลังใจให้ทีม badminton ไทยเนาะเพราะว่า ก็โอลิมปิกก็ใครก็อยากไปนะครับผม สู้ๆฝาก follow แล้วใครชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้ก็ฝาก follow ด้วยนะครับ